ป้าเล็กอะไม่มีโอกาสหายเลยเหรอ
ตอนนี้แม่ก็ยังเดินไม่ได้อะอาการก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิม
คือพี่เนี่ยจะไปเที่ยวทะเลสนใจป่ะ
ขอไม่ไปดีกว่าพี่
อ้าว
คือผมต้องช่วยน้องดูแลแม่ครับ
ทำไมแม่เดินได้ปกติเลยอะ
เอ้ย ชีวิตคนเรานี่มันไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะวา ดูอย่างไอ้เล็กสิเห็นกันอยู่ดีแท้ๆ เป็นอัมพาตไปเฉยเลย
เฮ้ยนั่นน่ะสิป้า ไม่รู้เป็นได้ยังไงนะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยฉันยังเห็นป้าเล็กเนี่ยแกเดินตลาดดีๆอยู่เลยอ่ะ เออแล้วนี่ไอ้อ้ำกับไอ้แป๊กมันแบ่งเวลาดูแลแม่มันยังไงวะเห็นทำงานกันทั้งสองคนเลยป้า
อืม ไอตอนเช้ากับตอนเย็นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ไอ้มื้อกลางวันนี่สิไอ้เล็กมันจะกินข้าวกินน้ำยังไงกัน
เฮ้ย สงสารไอ้อ้ำกับไอ้แป๊กจริงๆไหนจะต้องทำงาน ไหนจะต้องดูแลแม่อีก เออ เพิ่งเพิ่งนึกได้ ฉันก็ต้องไปดูแลพ่อฉันเหมือนกันไปก่อนนะป้า
อ่ะจ้ะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีจ้ะ
อ้าวแป๊ก จะเอาข้าวไปให้ป้าเล็กแล้วเหรอ
ใช่จ้ะ
แล้วนี่แกไปสั่งมาตอนไหนอะ
ก็สั่งไว้ก่อนพักเที่ยงอ่ะเพราะต้องรีบสั่งไม่งั้นฉันจะกลับมาเข้างานไม่ทันตอนบ่าย
อืม เออนี่ ป้าเล็กอะไม่มีโอกาสหายเลยเหรอ ฉันเห็นป้าเล็กเพิ่งเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองอะแล้วไปหาหมอหมอว่ายังไงบ้าง
ยังไม่ได้ไปหาเลยแกแม่เขาไม่ยอมไปหาฉันกับพี่อ้ำก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ฉันนี่สงสารแกจริงๆเลยว่ะ ทำงานก็หนักแล้ว แถมยังไม่ได้พักกลางวันอีกอะ สู้ๆนะแก ทำบุญกับพ่อแม่ได้บุญดีที่สุดแล้ว ฉันไปทำงานก่อนนะแก
จ้ะขอบใจนะ
จ้ะ
ไป
ไง
พี่ต้นมาหาผมมีอะไรป่ะครับ
ไม่มีอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องงานคือพี่เนี่ยจะไปเที่ยวทะเลไปดำน้ำไปดูปะการังสนใจเปล่า ไปไหม
ขอไม่ไปดีกว่าพี่
อ้าว
คือผมต้องช่วยน้องดูแลแม่ครับพอดีตอนนี้แม่ผมเป็นอัมพาตอยู่ครับ
เอ้าเหรอ โอ้ยแล้วดูแลกันยังไงอะ ทำงานกันทั้งสองคนเลยอย่างนี้ก็เหนื่อยแย่ละสิ
ไม่เหนื่อยหรอกครับพี่ ถึงเหนื่อยก็ต้องดูแลเพราะเป็นแม่ของเราเนี่ยครับ ผมกับน้องก็ผลัดกันไปดูแลแม่ตอนเที่ยงอะครับ แม่แกก็พอจะลุกขึ้นมานั่งได้บ้าง แกเป็นอัมพาตแค่ช่วงล่างอะครับ
อย่างว่าแหละนะ คนเราพออายุมากก็ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ดูแลกันไปนะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะสู้ๆนะ
ครับพี่
อืม
โอ้ย โอ้ย
ดีขึ้นไหมแม่
ดีลูก ขอบใจนะลูก
นั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
จ้าลูกเออแป๊ก ตอนเย็นน่ะ ซื้อน้ำพริกปลาทูมาให้แม่หน่อยนะแม่อยากกินลูก
ได้จ้ะแม่ แต่เดี๋ยวเที่ยงนี้พี่อ้ำจะเป็นคนเอาข้าวมาให้แม่นะจ๊ะ
จ้ะ
งั้นฉันไปก่อนจ้ะ
จ้าลูก
ทำไมแม่เดินได้ปกติเลยอะ
ฮัลโหลพี่อ้ำ พี่อ้ำเที่ยงนี้อย่าลืมเอาข้าวไปให้แม่นะ แล้วก็พี่อย่าลืมกายภาพบำบัดให้แม่ด้วยนวดนวดขาให้แม่ ตอนนี้แม่ก็ยังเดินไม่ได้อะอาการก็ยังทรงๆอยู่เหมือนเดิม อย่าลืมนะพี่อ้ำเพราะฉันต้องไปธุระตอนเที่ยงแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวฉันจะซื้อน้ำพริกปลาทูไปให้แม่เพราะแม่บอกว่าอยากกิน จ้ายังไงฝากด้วยนะพี่อ้ำ จ้าจ้า
ทำไมแม่ต้องโกหกพวกเราด้วยนะ
อุ้ยอ้ำ ฮัลโหลอ้ำว่าไงอะลูก
แม่จะกินอะไรไหมครับ พอดีผมอยู่ที่ตลาดนะครับ
อะไรก็ได้ลูกแม่กินได้หมดแหละ
ได้ครับแม่
ขอบใจนะลูก ฮะ อยู่ที่ตลาดเหรอ เฮ้ย โอ้ยจะเที่ยงแล้ว
แม่ทานหน่อยนะ แม่ ผมว่า แม่ลองไปฝังเข็มดูไหมครับ มีคนบอกมาว่า เป็นอัมพาตเนี่ย ฝังเข็มแล้วจะหายนะครับ
ไม่ไม่ แม่กลัว แม่ไม่ไปไหนทั้งนั้นน่ะ จะให้แม่ไปฝังเข็มอ่ะแม่ยอมเป็นแบบนี้ดีกว่านะลูก
ไม่ไปก็ไม่ไปครับแม่ ผมมาแค่ถามดูเฉยๆอะ เดี๋ยวแม่กินสักคำนะ
แม่จ๋า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าฉันกับพี่อ้ำต้องไปต่างจังหวัดนะไปสัมมนาตั้งอาทิตย์นึงอ่ะอาจจะต้องจ้างพยาบาลมาดูแลแม่นะ
เออ ไม่เอานะลูก แม่ไม่เอาพยาบาลดูแลนะลูกแม่ไม่เอานะลูก
แล้วแม่จะอยู่ยังไงอะครับ
นั่นน่ะสิแม่แล้วแม่จะอยู่ยังไงแล้วจะหาอะไรกินยังไง
หรือว่า แม่หากินเองได้แล้วครับ
แกพูดอะไรอะอ้ำ แม่จะหากินเองได้ยังไงล่ะลูก
ทำไมจะไม่ได้ครับแม่ ก็เมื่อวานตอนเที่ยงอะตอนที่ผมกลับมา ผมยังเห็นแม่เดินอยู่ในสวนอยู่เลย ทำไมแม่ต้องโกหกพวกเราด้วยอะครับ
นั่นน่ะสิคะแม่ แม่รู้ไหมว่าแม่ทำแบบนี้ทำให้เราสองคนเดือดร้อนนะแม่เราสองคนต้องไปเข้างานสายทุกวันเลย ถ้าเดี๋ยวไล่ออกขึ้นมาจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายในบ้านล่ะแม่ยิ่งงานหายากๆอยู่ด้วย ทำไมแม่ทำแบบนี้อ่ะแม่
ไปแป๊กไปทำงานดีกว่าจะสายแล้ว
แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ทำแบบนี้ ก็เพราะว่าแม่กลัวว่าพวกแก จะทิ้งแม่ไป เพราะตั้งแต่ที่แม่รู้ว่า พวกแกมีแฟนน่ะ แม่ก็กลัวว่าพวกแก จะแต่งงาน แล้วทิ้งแม่ไปไม่อยู่กับแม่ เอาแม่ไปไว้ที่ บ้านพักคนชรา แม่กลัว แม่กลัวว่าพวกแก จะไม่รักแม่ แม่ก็เลยทำแบบนี้อะลูก
ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นหรอกครับแม่
แม่กลัว แม่กลัวว่าพวกแก จะไม่รักแม่ แม่ก็เลยทำแบบนี้อะลูก
แม่ ไม่มีใครเขาทำแบบนั้นหรอกครับแม่
ใช่ค่ะแม่ ฉันกับพี่อ้ำอ่ะเราสองคนรักแม่นะ ถึงต่อให้วันหนึ่ง เราแต่งงานกันไปหรือไปมีแฟนอ่ะ เราก็ไม่ทิ้งแม่ไปไหน เราก็จะอยู่แบบนี้อยู่ดูแลแม่ แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะแม่ ว่าฉันสัญญาว่าจะอยู่กับแม่แล้วก็ดูแลแม่ตลอดไปนะแม่นะ
ผมมาสัญญาเลยครับแม่
จริงๆนะลูก
จริงสิครับ
จริงค่ะแม่ พวกเรารักแม่นะ แม่อย่าคิดว่าพวกเราจะไม่รักแม่อีกนะ